สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับรายการนายคุง TV วันนี้เรามาเล่นเกมเมียนแคทนะครับ แต่ผมอยากจะเรียกเกมนี้ว่า เกมแมวน้อย มาเริ่มกันเลย มันมีอยู่ด้วยกัน5แบบนะครับ เรามาเริ่มที่แบบแรกกันก่อน แบบธรรมดานะครับ นี่ครับ นี่ผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่งโหลดมา แล้วผมก็ได้ซื้อตัวไอรอนแมนแล้วด้วย แล้วมันก็จะเกมนี้มันก็จะมีแบบของที่ช่วยให้เราแบบทำแต้มได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีตัวด้วยนะครับ แต่มันจะไม่มีพลังพิเศษ เราต้องเก็บเงินเยอะๆไว้ เฮ้ย ไม่จะตกแล้วอุ้ย เกือบแพ้ เกือบตาย แล้วอันนี้ก็คือแม่เหล็กนะครับ ไอ้สีทองที่ผมหยิบอยู่นะครับ มันคือแม่เหล็ก แล้วถ้าผู้ชมจะเห็นมันเป็นแบบไม้แบบสีลุงๆนะครับ อ้าวตายเฉย อ้าวตายแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Channel นายคุง TV ด้วยนะครับ และผมอยากเห็น100 sub ไวๆ และขอบคุณด้วยสำหรับ 60 Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย โชคดี